สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าวันนี้ก็มาพบกับสาวเว่อร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเว่อร์เมืองสารคามจ้าพี่น้องวันนี้สาวเว่อร์กับป้าป๋ากับสิพากันไปช้อปปิ้งนะจ๊ะเนาะสาวเว่อร์กันเลยว่าคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุคนกันเลยสิเก็บบรรยากาศมื้อนี้จะมาฝากจ้าพี่น้องเพราะหยังเพราะว่า สาวเว่อร์กับป้าป๋าลืมนะจ๊ะเนาะลืมเก็บบรรยากาศตอนไปหาปั๊มน้ำมันจ้ะเกิดการอุบัติเหตุของอังกฤษจ้าน้ำมันขาดตลาดนะจ๊ะเนาะเบิดทุกปั๊มเมื่อวานนี้กับบ่มีจ้ามื้อนี้คนก็พากันแย่งซื้อน้ำมันจ้าเพราะว่าคนขับรถส่งน้ำมันบ่ได้ทำงานนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเว่อร์กับป้าป๋ากับสิพากันแวะกินแมคโดนัลด์ก่อนจ้าเดี๋ยวมาชมกันบรรยากาศเลยจ้าว่าแมคโดนัลด์ทางพี่เป็นแบบไหนนะจ๊ะเนาะ
Pick up everybody.
โอเคสวัสดีครับ
Somebody Bob, everybody.
For you สบายดีบ่
Say.
For you สบายดีบ่
Somebody up everybody.
โอเค เดี๋ยวสิแวะแมคโดนัลด์ก่อนเด้อพี่น้องสาวเว่อร์กับป้าป๋าหิวข้าวแห้งแห้งจ้ะกับบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ กินกาแฟกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพากันไปซื้อจ้ะแมคโดนัลด์ take away ก็ เฮากับสินั่งอยู่ในรถนะจ้ะฮะ
Name drive through. Go in car.
Drive through drive through
Drive through.
เออ ขับรถ อันนี้สิบ่ลงจากรถจ้ะสิสั่งออเดอร์อยู่นี่เลยจ้ะพี่น้อง
Hi, what can I get for you?
Hello, one large fries, please.
Anything else?
One cappuccino.
Yep.
Do you have mocha or not?
Do I have a what, sorry?
Do you have mocha?
We don't. We have cappuccino, latte, black coffee, white coffee.
No, make it two cappuccinos then, please.
Anything else?
So, no, that's it, Ta.
Stand to the window when you can, order 65.
Okay, Ta.
Thank you.
โอเค สั่งแล้วจ้ะ
You don't have mocha.
ไม่มีมอคค่าป้าปาอยากได้มอคค่าแต่ว่าซาเวอร์เอาคาปูชิโน่อันนี้ก็จะเป็นช่องที่รอรับนะคะ ช่องที่รอรับอ๋อไม่ใช่ ช่องจ่ายตังค่ะพี่น้องว่าผิดว่าผิดจ่ายตังค์นะคะเนาะ จึ๊บ ผู้ชายจ่ายตังค่ะ แล้วแอมแปะ
£4.67 then, please.
£4.57 ประมาณ how much?
£4.67.
£4.67, how much บาท in Thailand?
There we go for you.
Cheers, Ta. £4.67, same.
100
200
Oh.
baht something.
200 half นี่ค่ะช่องนี้รับของนะจ๊ะเนาะ
Have you got yeah, three please. Have you got ketchup, please?
สาวเวอร์ก็ไปกินแต่เฟรนช์ฟรายจ้ะเพราะว่าสิกลับไปกินเนื้อย่างอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ
No, it'll be alright, ta.
บ่อยากกินหลายว่าซั่นสิบ่กินข้าวบ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เฟรนช์ฟรายกับ two cappuccino คาปูชิโน่สองอันนะจ๊ะเดี๋ยวสาวเวอร์กับป้าป๋ากับสิพากันไปจอดรถจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็นั่งกินกาแฟก่อนแล้วก็จังสิไปต่อเพราะว่าคันไปช้อปปิ้งตอนหิวนี่คือเฮาไปตลาดตอนเฮาอยากกินข้าวแล้วจ้ะพี่น้องตาเหลือกตาส้นเนาะจ้ะเนาะ ซื้อของตะพื้ตะพื้จ้ะสาวเวอร์กับป้าป๋าก็เลยว่าเดี๋ยวกินอย่างรองท้องไว้ก่อนเราก็จังหาซื้อของแบบสบายใจถ้าหิวนี่ เลือกเค้กเลือกนั่นเลือกนี่กินจ้ะอ้วนขึ้นอีกจ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพี่น้องจอดรถกินกันจ้ะก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะหิวข้าว เอาไปได้คาปูชิโน่ป้าป๋าก็ได้คาปูชิโน่ป้าป๋าใส่ โอ้ยมาไหมนี่ ฝาย หา น้ำตาลก้อนน้อยๆนี่ซ้ำหาช้อนชานะจ๊ะหวานแต่ว่าบ่มีแคลอรี่
Enough or not?
เออ สาวเวอร์ลองกินจ้ะลวกลิ้นพี่น้องเอ้ยตานายค่ะ ล้มบักอักจ้ะพี่น้องแต่ว่าหิวข้าวจอดจอดกินก่อนอันนี้ข้าเจ้ากับสิมีให้ ซอสมะเขือเทศกับจ๊อกเก็ตจ๊อก จะกินนั่นแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยสิกินข้าวว่าได้จ้ะ ต้องกินเนื้อหน่อยๆข้างฝั่งไปก่อน
We don't have burger or nothing, no. Only French fry.
No, I say if we eat hamburger or anything. เออ <laughs> You cannot eating โอ้ย อันซื้อซื้ออะไรแล้วพี่น้อง มาเต๋อปะตึงนี่นี่เวลาล้มจ้าข้างนอก
One more.
ลมแฮง ลมบักแฮงเลยพี่น้อง
Not hot too much.
ฮะ
Leave it. Not hot too much.
Make my tongue kaput already.
Hmm? It was hot more.
อืม
I got me hot more.
เสาหอนไปบุ เออลวกลิ้นข่อยว่างั้น อยากกินเนื้อย่างก็เลยบ่กล้ากินอย่างมันอิ่มก่อนพี่น้องมันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวสิบ่อยากคันกินอย่างอิ่มๆ Good yeah. You not open new one?
You think enough for this one or not?
Huh?
You think enough?
Yeah. พอกันไหมจ้าพี่น้องสาวเวอร์กับป้าป๋ากินแมคโดนัลด์กัน <laughs>